ถ้าไฟมันพอนะครับ เสียงมันจะดีกว่าที่ไฟไม่ถึงนะครับ อันนี้ไฟขึ้นเม็ดเดียวแต่เสียงแน่นมากนะครับ ต่างกับงานที่แล้วนะครับ ที่เปิดจนไฟแดงขึ้นนะครับ แต่ดังเบานะครับ เพราะไฟได้ 190 โวลต์นะครับ ครับ เวลาไฟมันพอนะครับ แบบไฟถึง 220 นะครับ เสียงมันจะดีมากเลยนะครับ
บ่แม่นหมอเดาเดลาเบิ่งเอากินน้ำมาแก้มเจ้ามันดีแก้มน้องเพื่อแก้มปีนี้แก้มน้องเพื่อแก้มปีนี้แก้มแบบนี้แก้มมันเงินบาทคำแก้มแบบนี้แก้มมันเงินบาทคำแต่เมียงามต้องหาเงินเก่งแต่เมียงามต้องหาเงินเก่งยามเยี่ยมจะเป็นสิหอมเอาหอมเอางานหนักอายสิสู้บ่เศร้างานหนักอายสิสู้บ่เศร้าที่เห็นแก้มเจ้าอายสิสู้บ่ถอยใจลอยใส่สองของแก้มใจลอยใส่สองของแก้มได้แต่แนมแล้วมันไม่อายแก้มผัวบ่อยผัวนอกใจแก้มผัวบ่อยผัวนอกใจสแก้มมันใส่ผัวไปหาเงินเขาจะเอิ้นแก้มมันเงินคือว่าเขาจะเอิ้นแก้มมันเงินคือว่าจึงจะได้น้องลาขอน้องแต่งงานการหอมแก้มไผก็บ่สำคัญการหอมแก้มไผก็บ่สำคัญหอมแล้วไปเฮ็ดงานให้มีเงินใส่ เฮ็ดให้มี น้องเอิญใส่ เศร้ากระสองแรกกระสอง เช้าสี่แรงสี่มีแหงกว่า เนาะแม่เนาะ แต่ว่าต้องเพิ่มน้ำมะพร้าวนะเนาะ บ่แม่นหมอเดาเดลาบ่แม่นหมอเดาเดลาเบิ่งเอาอยู่นะว่าแก้มเจ้ามันดีแก้มน้องเพื่อนแก้มปีนี้แก้มน้องเพื่อนแก้มปีนี้แก้มแบบนี้แก้มมันเงินบาทคำแก้มแบบนี้แก้มมันเงินบาทคำแต่เมียงามต้องหาเงินเก่งแต่เมียงามต้องหาเงินเก่งยำยำจะเป็นสิหอมเอาหอมเอางานหนักอายสิสู้บ่เศร้างานหนักอายสิสู้บ่เศร้าที่เห็นแก้มเจ้าอายสิสู้บ่ถอยใจลอยใส่สองของแก้มใจลอยใส่สองของแก้มได้แต่แนมแล้วมันละยายแก้มผัวบ่อยผัวดอกใจแก้มผัวบ่อยผัวดอกใจถ้าแก้มบ่ใส่ผัวไปหาเงินเขาจะเอิ้นแก้มบ่เงินคือว่าเขาจะเอิ้นแก้มบ่เงินคือว่าจึงจะได้น้องลาขอน้องแต่งงานการหอมแก้มไผก็บ่สำคัญการหอมแก้มไผก็บ่สำคัญหอมแล้วไปเฮ็ดงานให้มีเงินใส่ เฮ็ดให้มี น้องเอิญ ใส่ การหอมแก้มเฮ็ดให้มี เงินใส่ สวัสดีพี่น้องสมุทรทุกคนครับ อีกจะผลงานเพลง